เจาะใจปัญญาชนคนทำดีกับมูลนิธิ เอส ซี จี สวัสดีครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยานะครับ เราจะมาดูละครเรื่องแมงมุมเพื่อนรักของน้องๆในโครงการปัญญาชนคนทำดีโดยมูลนิธิ เอส ซี จี ครับ
ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่มูลนิธิได้เริ่มโครงการขึ้นมาครับเราได้ใช้ผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นกรรมการคัดเลือก ปีนี้เราได้ทั้งหมด ยี่สิบ โครงการนะครับ หวังว่าการเริ่มต้นอันนี้เนี่ยจะเป็นการนำพาให้นิสิตนักศึกษานอกจากมีความรู้ที่ดีแล้วเนี่ยก็มีจิตใจที่ดีในการพัฒนาประเทศในอนาคตด้วย
จุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงครับ
การจัดทำละครครั้งนี้เนี่ยคือการที่เราสามารถนำวิชาการการละครที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมาเนี่ยค่ะนำมาใช้จริง อยากให้เด็กทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันทางด้านการเสพสื่อทางศิลปะต่างๆนะคะ ก็เลยออกมาเป็นรูปแบบละครที่มี ห้า มิติ คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะคะ เพื่อเอื้อต่อการรับรู้ของน้องๆโดยตรงค่ะ อยากให้ละครเรื่องนี้เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะที่อยากทำสิ่งดีๆให้กับสังคม สิ่งสำคัญเลยก็คือกำลังใจจากมูลนิธิ เอส ซี จี อะค่ะ ที่ได้ช่วยสอนให้หนูรู้จักคำว่าให้ให้กับผู้อื่นได้โดยแท้จริงอะค่ะ ปัญญาชน คนทำดี
ยังมีอีกหลายโครงการเลยนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่แพ้กัน ลองคลิกเข้าไปชมรายละเอียด แล้วก็ร่วมโหวตโครงการที่โดนใจของคุณได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ปัญญาชนคนทำดีครับ สนับสนุนโดยมูลนิธิ เอส ซี จี